สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ย พี วี ซี นะครับ ยี่สิบสอง มิลนะครับ คีย์ C เป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นรีวิวก่อนจัดส่ง อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับภาคใต้ครับ จำนวนสามเลาครับคีย์ C หมดเลยนะครับน่าจะเป็นของน้องๆนักเรียนนะครับสั่งทำมา แล้วพอดี คลิปนี้เนี่ยเป็นรีวิวแบบ แบบฉบับย่อนะครับเป็นรีวิวแบบด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าน้องต้องการใช้ด่วนนะครับน่าจะไปใช้ ร่วมกับ วงระนาดนะครับ ได้ข่าวว่า ปรับจูนระนาดเป็นคีย์ C หมดแล้วนะครับทั้งหมดสามเลานะครับเป็นสี ดำด้านเลี่ยมหัวท้ายด้วยสแตนเลสนะครับให้ดูชัดๆนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับทุกเลานะครับ งานสวยงามนะครับเป็นงานละเอียดนะครับงานเลี่ยมสวยงามนะครับ แล้วก็ผู้สามสีนะครับ ขาวงาช้างหนึ่งนะครับ เหลืองหนึ่ง แล้วก็สีทองหนึ่งนะครับเป็นผู้ทรงโบราณลูกปัดทิเบตนะครับสวยงามมากนะครับ ก็ ให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะรีวิวเสียงให้ให้ชมก่อนนะครับรีวิวเสียงสด เป็นเสียงโน้ตนะครับทั้งสามเราเลยเริ่มจากเราแรกนะครับ คู่ขาวงาช้างนะครับ ระดับลมกลางๆนะครับเป่าง่ายนะครับต่อไปฟังเสียงสูงครับ ลองฟังคู่ออกเต็ปคู่แปดสักนิดหน่อยนะครับ ขาขึ้นขาเดียวนะครับ นะครับก็ประมาณนี้โครมาติก นะครับ ก็รีวิว ตัวโน้ตก่อนนะครับเราต่อไปนะครับเป็นผู้เหลือง คู่เหลือง นะครับโครมาติก นะครับเราที่สอง ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นผู้ ทองนะครับเราที่สามผู้ทอง โครมาติก นะครับพอประมาณนี้เดี๋ยวผมเป่าเพลงให้ฟัง สักนิดหน่อยนะครับคร่าวๆทั้งสามเราเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปยาวมากเพราะว่า รีวิว รอรีวิวอยู่ประมาณสามสิบห้าเรานะครับก็เยอะมากนะครับรีวิวเสร็จไปแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเรานะครับแต่เป็นรีวิวคลิปเดียวนะฮะเดี๋ยวมันมีขลุ่ยไม้ขลุ่ย เกรดแบบนี้ต่ออีกประมาณสิบกว่าเราเลยนะครับเดี๋ยวรีวิวคร่าวๆครับเดี๋ยวผมจะลองรีวิวเพลง เอาเพลง ลาวดวงเดือนก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผู้ทองนะครับต่อไป ย้อนลงเลยนะครับผู้เหลือง ผู้เหลืองนะครับต่อไปผู้ขาวงาช้างนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับให้ได้รับชมเสียงโน้ตนะครับลักษณะ ตัวเราคุยด้วยนะครับแล้วก็การเป่ากับเพลงเสียงสูงไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาอีกยังเป่าง่ายนะครับไม่ลำบากเลย นะครับ ต่อไปนะครับอ่ะ นะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นรีวิวก่อนจะส่งผมจะจัดส่งให้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับก็ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะครับเป็นเกรดงานเกรดพรีเมียมแต่ตัวนี้จะเป็นราคารองนะครับรุ่นนี้จะมีอยู่สองราคานะครับคือเก้าร้อยกับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นราคาเก้าร้อยนะครับท่านใดสนใจสอบถามมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่องทาง Facebook ครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาท่านไปก่อนขอตัวไปทำรีวิวภาพก่อนนะครับสำหรับวันนี้คงจะจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มรีวิวคลิปต่อไปนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ